นักเรียนก็ได้ทบทวนความรู้เกี่ยวกับการหาปริพันธ์จำกัดเขตไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างบริเวณที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งในลักษณะต่างๆนะคะ ในที่นี้ครูมีตัวอย่างบริเวณที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งทั้งหมด 4 รูปนะคะ นั่นก็คือรูปก ข ค และงนะคะ จากรูปเนี่ยให้นักเรียนช่วยกันสังเกตว่าแต่ละรูปมีลักษณะอะไรที่เหมือนกัน และแต่ละรูปมีลักษณะอะไรที่แตกต่างกันนะคะ เมื่อนักเรียนสังเกตเห็นจะพบว่ารูปที่ก ข และค จะมีลักษณะเหมือนกัน นั่นก็คือพื้นที่อยู่เหนือแกน x นะคะ และรูปงองูเนี่ยพื้นที่จะแตกต่างจาก 3 รูปที่ผ่านมา นั่นก็คือพื้นที่ของเขาอยู่ใต้แกน x นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปสิ่งที่เราสังเกตเห็นตรงนี้กันนะคะ นั่นก็คือ พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยกราฟของ y เท่ากับ f(x) แกน x เส้นตรง x เท่ากับ a และเส้นตรง x เท่ากับ b ในรูปที่ก ข และค จะเป็นตัวอย่างของบริเวณที่อยู่เหนือแกน x นะคะ และค่าของ f(x) จะมีค่ามากกว่า 0 นะคะ ส่วนพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยกราฟของ y เท่ากับแกน y เท่ากับ f(x) แกน x เส้นตรง x เท่ากับ a และเส้นตรง x เท่ากับ b ในรูปงองูนะคะ จะเป็นตัวอย่างของบริเวณที่อยู่ใต้แกน x นะคะ ซึ่งแตกต่างจาก 3 รูปที่ผ่านมา และค่าของ f(x) มีค่าน้อยกว่า 0 นั่นเองค่ะ เราจะมีวิธีการที่จะช่วยหาพื้นที่ปิดล้อมเส้นโค้งได้โดยใช้ทฤษฎีบทดังต่อไปนี้นะคะ วิธีการหาพื้นที่ปิดล้อมเส้นโค้ง y เท่ากับ f(x) จาก x เท่ากับ a ถึง x เท่ากับ b ทฤษฎีบทบอกว่าเมื่อ f เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องบนช่วงปิด ab และ a เป็นพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยกราฟของ f จาก x เท่ากับ a จนถึง x เท่ากับ b นะคะ ข้อ 1 ถ้า f(x) มากกว่าหรือเท่ากับ 0 สำหรับทุกค่าของ x ที่อยู่ในช่วง ab ที่อยู่ในช่วงปิด ab นะคะ และ a เป็นพื้นที่เหนือแกน x แล้ว a จะมีค่าเท่ากับปริพันธ์จำกัดเขตของฟังก์ชัน f(x) เทียบกับ x เมื่อ x มีค่าตั้งแต่ a จนถึง b ค่ะ และถ้า f(x) น้อยกว่า 0 สำหรับทุกค่าของ x ที่อยู่ในช่วงปิด ab และ a เป็นพื้นที่ที่อยู่ใต้แกน x แล้ว พื้นที่ a จะมีค่าเท่ากับลบปริพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เทียบกับ x เมื่อ x มีค่าตั้งแต่ a จนถึง b นะคะ ทฤษฎีนี้สรุปได้อย่างง่ายๆ นั่นก็คือถ้าพื้นที่อยู่เหนือแกน x พื้นที่ของมันจะเท่ากับปริพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x มีค่าตั้งแต่ a จนถึง b แต่ถ้าพื้นที่อยู่ใต้แกน x ปริพันธ์ของมันจะมีค่าเท่ากับลบนะคะ แตกต่างกันนิดเดียวก็คือมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้า ลบปริพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x มีค่าตั้งแต่ a จนถึง b นั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะพิจารณาการหาพื้นที่ใต้กราฟต่อไปนี้นะคะนักเรียน